สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ยังอยู่ที่เธอคือคนสุดท้ายนะคะหรือว่าบันทึกรักของเฉิงฮวนนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะในช่วงของแฟนคนแรกของนางเอกนะคะเอ่อซินเจียเลี่ยงนั้นก็เป็นผู้ชายที่ถ้าพูดถึงก็จิตใจดีนะแต่ว่าการแสดงออกของเขานะคะด้วยความที่เป็นลูกชายนะคะของตระกูลที่มีความร่ำรวยแล้วก็เป็นกลุ่มของคนที่น่าจะเห็นได้มากที่สุดเนาะ <laughs> ก็จะไม่ค่อยแบบมีความจริงจังกับชีวิตสักเท่าไหร่แต่ว่าให้ความสำคัญกับแบบความรักแล้วก็มีความดื้อรั้นน่ะแบบครอบครัวไม่อยากให้คบกันแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขารักผู้หญิงคนนี้คือรักนางเอกนะคะแต่ว่าณจุดนี้ถ้าไม่มีความเด็ดเดี่ยวที่เพียงพอแล้วก็ความสามารถที่จะที่จะดำเนินไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันก็ยากที่จะไปกันได้ต่อนะคะในเรื่องนะคะทางด้านนางเอกของพวกเราเนี่ยเอ่อม่ายเฉิงฮวนนะคะก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความอิสระค่อนข้างสูงในเรื่องของความคิดนะคะเพราะว่าเธอนั้นอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วแล้วก็แบบเป็นผู้ที่ที่ชอบทำงานมากๆรักการทำงานค่ะความสัมพันธ์ของเธอนะคะคบเป็นแฟนกับซินเจียเลี่ยงเนี่ยมาได้สามปีแล้วซึ่งในช่วงแรกๆของเรื่องเราก็จะเห็นแล้วว่ามีความใกล้ชิดกันมากมีความเข้าใจอันดีต่อกันนะคะแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ะก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้อย่างที่พวกเรารู้กันว่าทั้งสองคนก็จะเลิกลากันไปในที่สุดค่ะสิ่งนี้นะคะก็คงจะกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของทุกคนนะคะว่าทางด้านนางเอกของพวกเรานั้นได้มีความรักจริงๆไหมให้กับซินเจียเลี่ยงนะคะแฟนคนนี้อะไรแบบนี้แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้เธอนั้นถึงกับยกเลิกการมั่นหมายนะคะไม่แต่งแล้วกับคนนี้เพราะว่าปกติคบกันมาตั้งสามปีมันก็ต้องมีความคิดถึงเรื่องของการแต่งงานการสร้างอนาคตด้วยกันในอนาคตนะคะณจุดนี้นะคะก็สามารถจะวิเคราะห์จากตัวของนางเอกแล้วก็รูปแบบของความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นได้ว่านางเอกของพวกเรานะคะม่ายเฉิงฮวนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งนะคะต่อซินเจียเลี่ยงเอ่ออย่างแบบลึกซึ้งจริงๆเนี้ยไม่มีนะคะแต่ว่าเอ่อความชอบมีไหมมีแล้วก็ความซื่อสัตย์ในตอนที่เป็นแฟนกันมีไหมก็มีคือมีความฝันว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันนั่นแหละแต่ถามว่ารักในลักษณะที่แบบจะต้องโหยหาอะไรอย่างนี้ไหมก็ไม่ใช่ในแนวนั้นนะคะโชคชะตาที่พลิกผันนะคะคนเราถ้าไม่ใช่คู่กันมันก็ไม่ไม่ใช่คู่กันนะคะทำให้ความแตกต่างในแนวคิดของพวกเขาเนี่ยค่อยๆปรากฏขึ้นมานั่นเองค่ะรวมทั้งความที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางบ้านของซินเจียเลี่ยงด้วยนะคะก็ค่อยๆบั่นทอนแล้วก็กัดกร่อนความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ต้องแยกห่างออกจากกันไปเรื่อยๆค่ะประการแรกเลยนะคะแม่ของม่ายเฉิงฮวนนั้นนะคะแม่ของนางเอกเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่อยากจะให้ ทั้งคู่นั้นแต่งงานกันมากเกินไปแหละเราเห็นก็รู้ ซึ่งทำให้นางเอกของพวกเรานั้นก็เริ่มเริ่มปฏิเสธนะคะ เริ่มมีความรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องแต่งในตอนนี้เลยเหรอ คือ คือทำให้เด็กอ่ะก็คือทำให้ลูกสาวมีความรู้สึกว่า อืม ทำไมอ่ะ ทำไมจะต้องแต่งตอนนี้ ทำไมต้องแต่งเพราะแรงกดดันของแม่อะไรแบบนี้ ซึ่งสำหรับการแต่งงานแล้วนะคะ สำหรับนางเอกเนี่ยมันเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องของความเป็นธรรมชาติอะ ถ้าถึงเวลามันก็มันก็จะถึงเวลาในการแต่งนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมามาเล้าหรือที่จะต้องแต่งณจุดนี้ เพราะว่าเห็นว่าตัวเองอายุ ยี่สิบเก้า แล้วอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่การแต่งงานที่จะต้องเกิดขึ้นจากแรงกดดันจากภายนอก ซึ่งก็รวมคุณแม่ไว้ด้วยในเรื่องของแรงกดดันนะคะ อย่างในตอนต้นของเรื่องนะคะ ก็ทางด้านของเอ่อตัวของชินเจียเลี่ยงเองนะคะ แล้วก็ทางด้านนางเอกเนี่ยเฉิงหวนก็โอเคเออโอนอ่อนผ่อนตามแม่ของนางเอกเนาะประมาณว่าอ่ะแม่อยากให้แต่งแนะนำให้ให้แบบว่าเออพูดได้แล้ว พูดเรื่องการแต่งงานอะไรประมาณนี้ ทั้งคู่ก็เลยอ่ะเริ่มก็ได้เริ่มแบบว่าวางแผนแล้วก็เตรียมงานแต่งงานขึ้นมา ซึ่งเดิมทีแล้วนะคะ พวกเขานั้นก็ก็วางแผนไว้แล้วแหละว่าว่าจะแต่งงานกันในจุดถึงในจุดจุดหนึ่งอ่ะก็คือจะแต่งงานกันแต่ว่าแม่นะคะแม่เนี่ยแหละค่ะต้องการที่จะจัดงานแต่งงานให้แบบมีความมีความยิ่งใหญ่เนาะเพราะก็ลูกสาวคนเดียวด้วย แล้วก็ ลูกสาวคนเดียวก็อยากจะแต่งให้มันยิ่งใหญ่แล้วพอได้รู้ว่าทางด้านของแฟนเนาะอย่างซินเจียเลี่ยงนี่ก็ครอบครัวมีฐานะไงก็เลยคิดว่าโอเคแต่งแล้วจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับให้กับแบบคนในชุมชนที่อยู่ที่อยู่แถวนี้นะคะ เพราะคุณแม่นั้นมีกิจกรรมในการไปลำไอ้ลำผ้านะคะลำผ้าพัดโบกเนาะก็มีกลุ่ม <laughs> กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็กลุ่มแบบที่ทำกิจกรรมกับแม่มันก็จะได้เป็นหน้าเป็นตาอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ลูกสาวก็คอยประนีประนอมกับคุณแม่ทุกอย่าง เพราะว่าคุณแม่สมมติคุณแม่ต้องการแบบว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกสาวก็จะประมาณว่าโอเคประนีประนอมลงมาสักให้ให้เหลือสักแบบว่าเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ได้ไหมนะคะ ก็แบบ <laughs> ก็แบบมีการเตรียมตัวนะคะ ไปจนถึงขั้นที่แบบว่ามีการเลือกโรงแรมด้วยเนาะในในนิยายต้นฉบับนะคะ ตอนนี้ในเรื่องมันยังไม่ถึงขั้นนั้นในละครนะคะ แต่ว่าในนิยายต้นฉบับก็คือทั้งคู่เนี่ยจะแต่งงานกันอยู่แล้ว มีการเลือกโรงแรม มีการแบบว่าส่งการ์ดแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าค่ะ ด้วยความที่ ด้วยความที่แบบยังไงดีอ่ะ มันไม่ลงตัวสักทีอ่ะ โรงแรมนี้ โอ๊ย ไม่ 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 ต้องโรงแรมนี้อะไรเงี้ย คือมันมีจุดที่มันเป็นจุดปลีกย่อยเยอะนะคะ จนกระทั่งทำให้การเตรียมการเรื่องการแต่งงานเนี่ย มันแบบน่าเบื่อมากๆเลย ทำให้ มีการเลื่อนการแต่งงานไปนะคะแล้วทีนี้หลังจากที่เลื่อนงานแต่งงานไปเนี่ยในเวลานั้นค่ะครอบครัวของพระเอกนะคะซินเจียเลี่ยงเนี่ยก็ประสบปัญหาเช่นกันเพราะว่าคุณพ่อของเขานั้นมีผู้หญิงคนอื่นก็เป็นเรื่องของชู้สาวนั่นเองค่ะก็ทำให้นะคะ พ่อเนี่ยต้องตัดสินใจหย่ากับแม่ของซินเจียเลี่ยงขึ้นมาดังนั้นแล้วนะคะก็เลยการแต่งงานเนี่ยก็เลยถูกเลื่อนไปอีกนะคะเพราะว่าทางด้านตระกูลของซินเจียเลี่ยงเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยจะมาแต่งอะไรตอนนี้ไม่ได้หรอกก็ต้องรอจนกว่าพ่อแม่จะหย่าร้างกันเสร็จแล้วไอ้เรื่องของการหย่าร้างมันก็จะมีเรื่องของการแบ่งทรัพย์สมบัติด้วยค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะดังนั้นแล้วคู่ของนางเอกนะคะกับซินเจียเลี่ยงนี่ก็ได้เลื่อนเลื่อนการแต่งงานถึงสองครั้งด้วยกันนะคะทีนี้ทางด้านของเอ่อครอบครัวของซินเจียเลี่ยงมีปัญหาแล้วใช่ไหมก็ต้องรอใช่ไหมทีนี้ต่อมาก็มีเรื่องราวของครอบครัวนางเอกก็เช่นเดียวกันนะคะคือนางเอกของเราก็มีปัญหาเป็นของตัวเองค่ะมีปัญหาในเรื่องของแบบเออที่บ้านก็เล้าหรืออีกคือคุณแม่นี่แหละ <laughs> เป็นตัวประมาณว่าเล้าหรือสุดๆเออไม่แต่งอะไม่แต่งก็เลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเออแบบด้วยความที่คิดถึงคิดถึงลูกตัวเองว่าจะเสียเวลามากเกินไปเพราะลูกจะขึ้นสามสิบแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ในที่สุดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนมันค่อยๆจางหายไปค่ะแล้วก็การแต่งงานก็เลยล้มเหลวไปเลยเลื่อนเลื่อนแล้วก็ล้มไปเลยนะคะพวกเขานั้นก็เลือกที่จะเลิกกันค่ะเพราะว่าซินเจียเลี่ยงนั้นก็ต้องแบบเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าไม่มีไม่มีพ่ออยู่แล้วพ่อแยกบ้านไปนะคะไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ก็เขาก็ต้องอยู่กับคุณแม่อะไรแบบนี้ค่ะแล้วทางด้านของตัวของซินเจียเลี่ยงเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเติบโตขึ้นแต่เขาไม่ได้มีความพร้อมที่จะเติบโตขึ้นเพื่อจะเผชิญหน้ากับปัญหานะคะในตอนที่ปัญหาที่บ้านแบบพ่อมีชู้แล้วก็กำลังจะเลิกกับแม่เนี่ยซินเจียเลี่ยงนะคะไม่ได้รับมือกับปัญหาแบบแบบที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่คอยแบบเออให้สติเขาแล้วก็คอยดึงลังเขาไว้เนี่ยก็จะเป็นนางเอกนั่นเองแต่พอต่อมาพอนางเอกเองก็มีปัญหาเป็นของตัวเองก็เลยไม่ได้มาปลอบใจไม่ได้มาให้คำแนะนำกับซินเจียเลี่ยงทำให้ซินเจียเลี่ยงนั้นก็มีความรู้สึกว่าตายละแฟนสาวของเขาไม่ได้สนใจเขาเลยอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันก็จืดจางไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยสองคนเนี่ยซินเจียเลี่ยงนั้นก็ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่ไปทางเดียวกันกับเฉิงหวนนางเอกของพวกเราเลยนะคะนางเอกของพวกเรานั้นรักที่จะไล่ตามความฝันคือทำอาชีพให้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าทางด้านซินเจียเลี่ยงนั้นโอ้โหเพิ่งเริ่มปรับตัวเพื่อนๆเขาชอบเล่นเกมไงไม่ได้ไปแบบว่าเอ่อโฟกัสกับงานออกแบบอะไรของเขามา มาเป็นระยะระยะนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะเขาต้องปรับตัวเหมือนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วมันมันไม่ทันการนะคะ <laughs> ก็เหมือนกับคนที่ไม่คิดว่าจะมีปัญหาในชีวิตไงเออแล้วมันมามีขึ้นมานะคะมันก็เลยไม่แมทช์กันระหว่างตัวของนางเอกแล้วก็ตัวของซินเจียเลี่ยงนั่นเองค่ะเรียกได้ว่านะคะเลิกกันเพราะมีแรงกดดันหลายๆประการเลยนะคะนางเอกของพวกเรานั้นก็เลือกที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวของตัวเธอเองนะคะก็เลยต้องเลิกไปกับซินเจียเลี่ยงก็บอกแล้วเห็นไหมล่ะคนเราจะจะไปพึ่งใครได้อย่างไรแม้กระทั่งความรู้สึกนะคะอย่างซินเจียเลี่ยงเนี่ยไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะแบบเอ่อพยุงความรู้สึกของตัวเองได้กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะณจุดนี้ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลงได้อย่างง่ายดายทีเดียวค่ะแล้วในในระหว่างนั้นนะคะในระหว่างที่แบบในขั้นตอนของนางเอกที่กำลังเตรียมงานแต่งงานกับซินเจียเลี่ยงเนี่ยมันก็มีเรื่องของของไหนนายนะคะของคุณย่าซึ่งก็รอ <laughs> คือคุณย่าก็ไม่ได้มีความยุหรืออะไรที่จะแบบให้นางเอกเลิกกับแฟนนะเพียงแต่ว่าคือคุณย่าก็รอเอาหลานชายเสียบอยู่ <laughs> คุณย่านะคะไหนนายของพวกเราซึ่งเป็นคุณย่าของจือหมิงพระเอกเนี่ยแหละค่ะต้องการนะคะที่จะให้จือหมิงหลานชายเนี่ยมาแบบว่าแต่งงานแล้วก็ลงเอยกับเออเฉิงหวนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการนัดหมายแล้วก็มาอืมตายละอยากแบบดื่มชาจังเลยแล้วหลานชายก็อยากจะเอาใจย่านะคะก็มาดื่มชาด้วยแล้วก็นางเอกของพวกเราก็ด้วยคำเชิญของผู้อาวุโสเนาะก็มาแล้วก็ทำให้แบบได้มีโอกาสได้พบเจอกันมากยิ่งขึ้นแล้วพระเอกกับนางเอกนั้นทำงานอยู่ในที่เดียวกันด้วยนะคะก็ได้เห็นถึงความจริงใจของนางเอกในการรักงานมากๆแล้วก็ไม่ทำอะไรที่เป็นเรื่องราวของการทุจริตหรือว่าทางลัดใดๆเลยนะคะคือสู้สู้ทางตรงค่ะก็คือ งานก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเลยนะคะสำหรับนางเอกถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าถามว่านะคะตัวของซินเจียเลี่ยงนั้นเป็นคนแบบเป็นคนดีไหมนะคะจริงๆถ้าพูดถึงว่าเขาจะไปมีจิตใจโหดร้ายฆ่าคนอะไรไหมก็ไม่มีแล้วค่ะเขาเป็นคนดีนะในในส่วนที่เป็นนิสัยใจคอเพียงแต่ว่า คือเนื้อแท้จิตใจเป็นคนดีแต่ว่าด้วยความที่นิสัยเขาเป็นเป็นลูกคนรวยที่แบบคนรวยไม่ได้บังคับให้ให้ทำงานมากๆอ่ะเออคือไม่ค่อยไม่ค่อยโตเท่าไหร่เอาง่ายๆเป็นคนที่นิสัยยังไม่ค่อยโตนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมันมันต่างกับนางเอกเยอะอะในเรื่องของพื้นฐานของนิสัยนะคะแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ได้อบอุ่นอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวเองเข้าใจว่าครอบครัวอบอุ่นมาโดยตลอดแล้วก็เป็นผู้ที่เอ่อพยายามเฟกตัวออกมาจากครอบครัวด้วยซ้ำไปสำหรับตัวของซินเจียเลี่ยงนะคะแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นคือความที่แบบเด็ก คนที่มีฐานะดีมาก่อนแล้วก็กำลังจะแบบก้าวไปสู่ไปสู่ฐานะที่แบบเอ่อเงินฝืดเคืองอะไรแบบเนี้ยการปรับตัวหรืออะไรมันก็จะจะมีความมีผลกระทบต่อบุคลิกภาพแล้วก็อารมณ์ของเขาเองด้วยนะคะข้อความนะคะที่เขาเคยพูดกับนางเอกอะไรประมาณเนี้ยตั้งแต่สามปีที่คบกันก็คือ <laughs> เขาบอกว่าเขานั้นเป็นคนแบบเล่ร่อนเหมือนมามาจากที่อื่นเนาะแล้วก็มาอยู่เซี่ยงไฮ้นี่แหละแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเขานั้นเป็นเหมือนกับคือคนทำงานที่แบบเกษียณไปแล้วแล้วก็อยู่ที่บ้านเกิดโน่นอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็เลยทำให้นางเอกของพวกเรานั้นก็มีความแบบอุ๊ยตายแล้วชีวิตแบบอย่างนี้ต้องช่วยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ช่วยประคับประคองทุกอย่างเลยเพราะว่าปกติแล้วคนที่อยู่ตามชนบทก็ชอบเข้ามาหางานทำหาตามความฝันในเมืองใหญ่ๆใช่ไหมคะนางเอกของพวกเราก็เข้าใจว่าตัวของซินเจียเลี่ยงน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราก็ซื้อให้แม้กระทั่งแบบเอ่อผ้าคลุมเตียงหรืออะไรแบบเนี้ยอะไรก็ตามที่แบบที่แบบอืมที่แบบขาดที่มันดูแล้วจำเป็นในเซี่ยงไฮ้เนี่ยนางเอกของพวกเราก็ช่วย support ซินเจียเลี่ยงทุกอย่างนะคะในเรื่องของการแบบเติมเงินเข้าไปในการ์ดเกมอะไรแบบนี้ก็ทำให้ด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะซินเจียเลี่ยงนั้นก็ได้คืนเงินนางเอกของพวกเรามานะเพียงแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้น offer นะคะคือให้จ่ายไปก่อนเท่านั้นเองค่ะก็ซินเจียเลี่ยงก็ไม่ได้เอาเปรียบอะไรแต่พูดถึงความรู้สึกเนาะผู้หญิงก็ต้องรู้สึกอยู่แล้วอะไรว่าคบกันมาสามปีนี้ยังไม่ไว้ใจอีกเหรอยังไม่เล่าให้ฟังอีกเหรอประมาณนี้นะคะแล้วนางเอกของพวกเราเป็นคนทำงานบริษัทแบบใช้ชีวิตธรรมดาเลยทีนี้ด้วยความที่แบบว่าเห็นว่าซินเจียเลี่ยงผู้เป็นแฟนเนี่ยแบบไม่มีรองเท้าแบบดีๆใส่ก็เก็บตังค์ซื้อรองเท้าแบรนด์เนมให้เลยนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่าหลายเดือนอยู่คือเก็บตังค์สุดๆประหยัดนะคะนางเอกเนาะซื้อก็ให้ซื้อให้แฟนคนนี้ซึ่งนางเอกของพวกเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่แฟร์เลยนะทำไมยูไม่บอกความจริงกับฉันล่ะเราคบกันมาสามปีแล้วนะคะแล้วทีนี้มันก็มีแบบเรื่องราวที่เราก็เห็นแล้วเนาะพ่อแม่ของซินเจียเลี่ยงก็ดูถูกครอบครัวของของม่ายเฉิงหวนด้วยนะคะณจุดนี้ก็คือไม่มีใครในครอบครัวของซินเจียเลี่ยงที่จะมา มายินดีกับลูกชายที่จะมาเป็นแฟนกับผู้หญิงธรรมดาธรรมดาในในสังคมอะไรประมาณนี้ค่ะณจุดนี้นะคะก็กลายเป็นว่าอืมก็ก็ต้องเลิกกันไปอ่ะคือฝ่ายชายไม่ได้มีความเด็ดเดี่ยวด้วยที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวกับนางเอกของพวกเรานะคะก็มีความแบบไม่สามารถจะรับมือกับสถานการณ์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้นะคะส่วนคุณแม่ของนางเอกนั้นก็มีความเป็นผู้ที่ชอบบงการอย่างน่าสะพรึงกลัวนะคะเพราะว่าโอ้โหค่ะปวดหัวกับเสียงนะคะโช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 อยู่ทั้งวันเลยนะคะ อยู่ทั้งวันเลยนะคะ แต่ก็เอาละเราก็ได้เห็นความรักของคุณแม่เช่นเดียวกัน คือ คือแม่เขาก็ไม่ได้ตีไม่ได้อะไรลูกเพียงแต่ว่า เอ่อ สร้างแรงกดดันในเรื่องของคำพูดอะไรประมาณนี้นะคะก็สรุปได้ว่านะคะ เกือบ อ่ะ เกือบจะได้แต่งงานกัน แต่ก็มีการเลื่อนงานแต่งงานสองครั้ง แล้วก็จนกระทั่งนะคะ เกิดเรื่องคือที่ตระกูลของซินเจียเลี่ยง แล้วก็นางเอกของพวกเราก็มีปัญหาเรื่องงานอีกด้วย ดังนั้นแล้วก็เลยอ่ะห่างกันไปแล้วก็เลิกกันไปค่ะ ก็คือคนหนึ่งนั้นนะ นางเอกของพวกเรานั้นมีความโตเป็นผู้ใหญ่ ส่วนซินเจียเลี่ยงนั้นนะคะ มีความที่นิสัยเหมือนกับผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการเลิกลากันนะคะ อืม ทั้งๆที่ก็พยายามกันมาอย่างที่สุดแล้วเช่นเดียวกันสำหรับคู่นี้ แต่ว่าเนาะไม่ใช่เนื้อคู่กันมันก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็จือหมิงเนาะ โดยคุณฉุยข่ายของพวกเราเป็นพระเอกนะคะ <laughs> ต้องมาทางนี้ค่ะ ทางนี้ เอ่อ ไหนๆของพวกเรารออยู่นะคะ รอให้หลานชายเข้าไปเสียบแทนนะคะ แทนซินเจียเลี่ยงค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ